เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเครื่องบินรบที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานและประสบความสำเร็จมากที่สุดรุ่นหนึ่งเท่าที่เคยมีมา นั่นก็คือ F-16 Fighting Falcon ครับ เอาละครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากวิกฤตบนน่านฟ้าเวียดนามเลยครับ ที่ซึ่งเครื่องบินเจ็ตขนาดใหญ่ เทคโนโลยีซับซ้อนของอเมริกากำลังเจอปัญหาใหญ่ในการต่อสู้กับเครื่องบินรบโซเวียตที่ลำเล็กกว่า แต่ว่าคล่องตัวกว่ามาก คือปัญหาหลักในตอนนั้นเลยก็คือหลักนิยมของกองทัพสหรัฐเนี่ยไปให้ความสำคัญกับการสู้รบด้วยจรวดนำวิถีระยะไกลความเร็วสูงเป็นหลัก คิดว่าเดี๋ยวนี้เขารบกันไกลๆแล้ว แต่พอต้องมาสู้กันในระยะประชิด หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า dogfight เนี่ยนักบินอเมริกันเลยเสียเปรียบอย่างหนักเลยครับ และจากความล้มเหลวเนี่ยนะครับ มันเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติแนวคิดครั้งใหญ่ ที่นำโดยกลุ่มนายทหารและวิศวกรหัวคิดใหม่ที่เขารู้จักกันในชื่อเล่นว่า Fighter Mafia หัวใจของแนวคิดกลุ่มนี้พัฒนาโดยพันเอกจอห์นบอยก็คือ ทฤษฎีที่เรียกว่า Energy Maneuverability หรือ EM Theory ครับ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันไม่ใช่แค่ว่าใครบินได้เร็วที่สุด แต่เป็นเรื่องที่ว่าใครจะสามารถหักเลี้ยวได้คมกว่า ว่องไวกว่า โดยที่ไม่เสียพลังงานหรือความเร็วไปมาก ซึ่งทฤษฎีนี้เปลี่ยนนิยามของเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพไปตลอดกาลเลย เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญเลยก็คือความคิดมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ จากที่เคยเชื่อว่าต้องสร้างเครื่องบินที่เร็วที่สุด กลายเป็นว่าต้องสร้างเครื่องบินที่คล่องตัวที่สุดต่างหากถึงจะชนะ แนวคิดใหม่ๆ พวกนี้แหละครับที่นำไปสู่โครงการที่ชื่อว่า Lightweight Fighter ซึ่งเป็นการแข่งขันกันตรงๆเลยระหว่างสองค่าย และท้ายที่สุด YF-16 ก็เป็นฝ่ายชนะไปครับ แล้วจากชัยชนะครั้งนั้น มันก็เลยเกิดเป็น F-16 ขึ้นมาเนี่ยครับ แต่มันไม่ใช่แค่เครื่องบินลำใหม่นะ มันคือการเอาปรัชญาใหม่ทั้งหมดนั่นแหละมาทำให้กลายเป็นความจริง ซึ่งสร้างขึ้นจากนวัตกรรมหลักๆ ที่เปลี่ยนโลกไปเลย 5 อย่างด้วยกัน และนี่แหละครับ 5 สุดยอดนวัตกรรมที่เราจะมาดูกันทีละข้อเลย ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยคือคำตอบของโจทย์ที่ว่าจะทำยังไงให้เอาชนะใน dogfight ได้ อย่างแรกเลยนะ เขาตั้งใจออกแบบให้ตัวเครื่องมันไม่เสถียรครับ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่มันเหมือนกับการที่เราพยายามจะตั้งดินสอบนปลายแหลมของมันนั่นแหละ คือมันพร้อมจะล้ม พร้อมจะเปลี่ยนทิศทางตลอดเวลา ซึ่งในการรบนั้นนี่คือสิ่งที่นักบินต้องการเป๊ะๆเลยครับ มันทำให้เครื่องบินตอบสนองต่อคำสั่งได้แบบทันทีทันใด แต่แน่นอนว่าเครื่องบินที่จ้องจะเปลี่ยนทิศทางตลอดเวลาแบบนี้ คนธรรมดาควบคุมไม่ได้หรอกครับ และนี่คือจุดที่อัจฉริยะมาก เพราะมันนำไปสู่การใช้ระบบคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Fly by Wire เข้ามาช่วยควบคุมเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกเลย เพื่อจัดการกับความไม่เสถียรนั้น แล้วเพราะเครื่องมันคล่องตัวสุดๆ ขนาดนี้ คนที่อยู่ข้างในก็ต้องรับภาระหนักใช่ไหมครับ ดังนั้นห้องนักบินก็เลยต้องออกแบบใหม่หมดเลย เพื่อช่วยให้นักบินสามารถทนกับแรงจีมหาศาลที่กดทับร่างกายตอนที่เลี้ยวแรงๆได้ ตัวเลข 9G เนี่ยมันหมายความว่านักบินต้องทนแรงกดทับที่หนักกว่าน้ำหนักตัวปกติถึง 9 เท่า ลองนึกภาพตามสิครับ ซึ่งการออกแบบห้องนักบินแบบพิเศษเนี่ยแหละที่ทำให้พวกเขาทนได้ และผลักดันขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ไปได้ไกลขึ้นอีก และดูนี่สิครับ ฝาครอบห้องนักบินแบบ Bubble Canopy ทรงหยดน้ำนี่ มันปฏิวัติวงการเลยนะ เพราะมันไม่มีโครงมาบดบังสายตาเลยแม้แต่น้อยทำให้นักบินมองเห็นได้แบบ 360 องศา ซึ่งในการรบระยะประชิดที่ต้องใช้สายตาเป็นหลัก การมองเห็นนี่แหละครับ คือตัวชี้เป็นชี้ตายเลย และสุดท้ายรูปทรงของมันที่ดูเรียบเนียน ปีกกับลำตัวที่เชื่อมกันแบบไร้รอยต่อเนี่ย ไม่ใช่แค่ทำมาให้สวยๆนะครับ แต่มันออกมาเพื่อเพิ่มแรงยก แล้วก็ยังทำให้มีพื้นที่เก็บเชื้อเพลิงภายในได้มากขึ้นด้วย เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลย พอเอา 5 นวัตกรรมสุดล้ำนี้มารวมกัน ผลลัพธ์ก็คือเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ สูงซะจนมันถูกพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆ ไม่เคยหยุดเลยตลอด 50 ปีที่ผ่านมา ไทม์ไลน์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ จากยุค 70 ที่เป็น F-16A/B เครื่องบินขับไล่สำหรับกลางวันธรรมดาธรรมดา ขยับมาเป็นยุค 80 F-16C/D ที่เป็นเหมือนม้างานทำได้ทุกอย่าง แล้วก็มาถึงยุค 2000 กับรุ่นบล็อก 60 ที่ล้ำขึ้นไปอีก จนมาถึงปัจจุบันครับ F-16V Viper ที่เรียกว่าเป็นสุดยอดของเทคโนโลยีเลย ตารางนี้ยิ่งเห็นชัดเลยครับ ถ้าเราลองเทียบกันระหว่างรุ่นเก่าอย่างบล็อก 15 ในยุค 80 กับรุ่นล่าสุดอย่าง Viper เนี่ย โหมันคนละเรื่องกันเลยนะ จากที่เคยเป็นแค่เครื่องบินขับไล่กลางวัน ตอนนี้กลายเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ขั้นสูง เรดาร์นี่ก็คนละชั้นเลยครับ จากแบบพื้นฐานกลายเป็นแบบ AESA ตัวเดียวกับที่ใช้ใน F-35 เลยนะ ห้องนักบินก็เปลี่ยนจากหน้าปัดเข็มๆมาเป็นจอดิจิตอลใหญ่ๆ แถมยังมีเทคโนโลยีอย่างระบบป้องกันการบินชนพื้นอัตโนมัติอีกด้วย แต่ไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำไปแค่ไหนนะครับ บทพิสูจน์ที่ดีที่สุดของการออกแบบที่ยอดเยี่ยม ก็คือผลงานในสนามรบจริง และนี่คือที่ที่ F-16 ได้สร้างตำนานของมันขึ้นมา ประวัติการรบนี่โชกโชนจริงครับ ตั้งแต่ชัยชนะครั้งแรกเลยนะในปี 1981 F-16 ของอิสราเอลยิงเฮลิคอปเตอร์ซีเรียตก หรือจะเป็นภารกิจที่ท้าทายมากๆ อย่างปฏิบัติการโอเปร่าที่บินไกลไปถล่มเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของอิรัก จนมาถึงสงครามอ่าวเปอร์เซียที่ F-16 กลายเป็นเครื่องบินที่ถูกใช้งานมากที่สุด เป็นพระเอกของสงครามเลยก็ว่าได้ และสถิตินี้คือคำตอบของทุกอย่างครับ ชัยชนะในการรบกลางอากาศมากกว่า 70 ครั้ง โดยที่แทบจะไม่มีการสูญเสียในการต่อสู้ระยะประชิดเลย คือศูนย์เลยก็ว่าได้ นี่คือหนึ่งในสถิติที่เรียกว่าครองเป็นเจ้าเวหาอย่างแท้จริงในประวัติศาสตร์การบินเลยครับ ทั้งหมดนี้มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันครับว่า ในยุคที่ใครๆก็พูดถึงเครื่องบินสเตลท์ทำไมเครื่องบินที่ออกแบบมาเมื่อ 50 ปีก่อน ถึงยังคงเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามอยู่ได้ เรื่องราวของ F-16 มันอาจจะกำลังบอกเราว่า การออกแบบที่ปฏิวัติวงการจริง ๆ นั้น มันเป็นอมตะ แล้วอะไรล่ะ คือหัวใจของงานวิศวกรรมที่อยู่เหนือกาลเวลาแบบนั้น